ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการประชุมนะครับข้าวโลกโดยมีผู้นำเข้าข้าวนะครับกว่า 1,000 รายนะครับได้ร่วมประชุมแล้วก็ได้มีการผลักดันนะครับให้ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตและก็แปรรูปส่งออกสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารของคุณภาพโลกแล้วก็มีการย้ำนะครับว่าให้ส่งเสริมเรื่องของข้าวเสรีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับได้ร่วมประชุมข้าวโลกครั้งที่ 14 พร้อมด้วยประธานกรรมการบริหารนิตยสาร The Rice Trader ปลัดกระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและผู้ประกอบการค้า ข้าวนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศโดยมีการประชุมกันที่โรงแรมดวงจิตรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดภูเก็ตครับ
จากข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์พบว่าในปี 2022 นะคะ ความต้องการข้าวโลกจะมีมากขึ้นประมาณร้อยละ 3.5 จากปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ 517 ล้านตัน สูงสุดในรอบ 10 ปีสำหรับประเทศไทยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตข้าวรายสำคัญของโลก ปีนี้นะคะ ประเทศไทยสามารถที่จะผลิตข้าวได้เป็นลำดับที่ 4 ของโลก อยู่ที่ 20 ล้านตันด้วยกันสำหรับการส่งออกนะคะ 9 เดือนแรกของปีค่ะ ก็คือเดือนมกรามาจนถึงเดือนกันยายน ประเทศไทยสามารถส่งออกข้าวอยู่ที่ 2,796 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ เพิ่มขึ้นร้อยละ 35.5 ปีที่แล้วค่ะ สามารถส่งออกได้ 6.7 ล้านตัน ซึ่งปีนี้คาดการณ์นะคะว่าจะส่งออกได้ถึง 7.5 ล้านตัน สอดรับกับการยกระดับข้าวไทยในการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกจากครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ
ครับสำหรับปีที่แล้วนะครับส่งออกได้ 6.1 ล้านตันนะครับปีนี้ก็คาดว่าจะเป็น 7.5 ล้านตันนะครับซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับในฐานะตัวแทนของรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้กล่าวยืนยันว่าข้าวไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพที่สุดในโลกชนิดหนึ่งหรือประเภทที่1นะครับดูผลจากการประกวดของข้าวโลกในนิตยสาร The Rice Trader ซึ่งจัดมาแล้ว 13 ครั้งประเทศไทยก็ได้แชมป์ข้าวโลกถึง 7 ครั้งเกินกว่าครึ่งหนึ่งของการจัดการประกวดก็เป็นเครื่องหมายนะครับการันตีว่าข้าวไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพมากที่สุดในโลกอีกประเทศหนึ่งครับ
เราจะเป็นแชมป์ส่งออกข้าวได้อีกครั้งหนึ่ง แนวทางที่ตรงที่สุดก็คือเราต้องมีความหลากหลายของพันธุ์ข้าว หมายความว่าถ้าเราจะได้ตัวเลขการส่งออก เป็นแชมป์หรือมากขึ้นเนี่ยเราต้องมีสินค้าที่มีความหลากหลายขึ้นเพราะนั้นยุทธศาสตร์ข้าวไทยจึงถูกทิศทางแล้วว่าภายใน 5 ปีเราจะทำพันธุ์ข้าวใหม่ๆให้ได้ 12 พันธุ์ทั้งพื้นแข็งพื้นนุ่มข้าวหอมแล้วก็รวมไปจนถึงข้าวสีต่างๆนะครับอันนี้ก็ตรงทิศทางที่สุดแล้วจะได้แข่งกับประเทศอื่นได้เพราะบางประเทศก็มีความหลากหลายของพันธุ์ข้าวมากมีตัวเลือกให้เลือกซื้อเยอะแต่ถ้าเรามีตัวเลือกน้อยเขาก็ซื้อได้แค่1 2 3เขาก็จะเอา4 5 6เราก็ไม่มีอันนี้จึงเป็นที่มาทำไมต้องมาเร่งผลิตพันธุ์ข้าวใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับ